สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ก่อนอื่นเลยขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาให้ด้วย แล้วก็ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ไม่รอช้ารู้เลยว่าทุกคนกำลังคิดถึงพี่หลิงหายไปไหนอะหลายวันนี้เหมือนไม่เห็นพี่หลิงเท่าไหร่ มาดูคลิปนี้เลยค่ะ อ่ะ
中国的粉丝们，
国的粉丝们，我是邝玲玲。
我ชื่อออมกรณพัฒน์ค่ะวันนี้ออมก็ดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้มาทำงานร่วมกับนิตยสาร ไอ เอ็ม ค่ะ
ดีใจมาก ๆ ที่เจอทุกคนในนิตยสาร ไอ เอ็ม นะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณ ไอ เอ็ม ด้วยค่ะ ที่ช่วยสร้างความทรงจำดี ๆ ให้กับพวกเราค่ะ
วันนี้พวกเราและนิตยสารไอ
วันนี้พวกเราและนิตยสารไอเอ็ม 祝大家中秋节快乐！对，别忘了吃月饼，最重要的是看月亮的时候记得想我们哦，爱你们！
เอ็ม 祝大家中秋节快乐爱你们
หัวใจ หัวใจ
หัวใจ
อ่า และนี่ก็เป็น เอ ไม่อยากเอาวิดีโอมันลงนะ เพราะเดี๋ยวกลัวจะติดลิขสิทธิ์ของทางนิตยสาร ไอ เอ็ม เขา แต่เอาเสียงมาฝากนะ ก็คือพี่หลิงเนี่ยกับน้องออมไปถ่ายนิตยสาร ไอ เอ็ม ใช่ไหมล่าสุด แล้วก็เนื่องจากวันนี้เป็นวันไหว้พระจันทร์ พี่หลิงก็เลยเอาใจแฟนๆชาวจีนเขาหน่อย เพราะว่าวันไหว้พระจันทร์เนี่ยถือว่าเป็นวันเทศกาลใหญ่ของชาวจีนเลยนะ วันนี้เขาเป็นวันหยุดราชการของเขา แล้วพี่หลิงก็เลยเนี่ยชวนน้องออมนะคะ มาอวยพรสุขสันต์วันไหว้พระจันทร์ค่ะ นะ แล้วน้องออมก็พยายามพูดภาษาจีนกลางด้วย โอเคเลย ได้ใจไปเยอะเลยนะ คราวนี้นอกจากจะมาแกะคำพูดพี่หลิงก่อน ช่วงท้ายๆพี่หลิงจะพูดเป็นภาษาจีนด้วย แอบส่งลูกอ้อน แอบส่งลูกอ้อน พี่หลิงพูดว่าอะไร เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอเปิดขึ้นมาแป๊บหนึ่ง พี่หลิงบอกว่าสุขสันต์วันไหว้พระจันทร์นะ แล้วก็คืนเนี้ยใครเห็นแสงพระจันทร์เห็นแสงจันทร์แล้วก็อย่าลืมคิดถึงพวกเราทั้งสองคนด้วยนะคะ เนี่ยลูกอ้อนขั้นสุดแล้วถ้ามากับเสียงพี่หลิงที่เป็นภาษาจีนเมื่อกี้ใช่ไหมพี่หลิงอ้อนนี่อ้อนน่ารักเนาะเขาไม่ได้อ้อนแบบว่าเออหวานเจี๊ยบอะไรอย่างเงี้ยแต่คำพูดแล้วก็น้ำเสียงอะไรแล้วโอ้โหเซตนี้พี่หลิงใส่สีแดงขึ้นกล้องสุด ธีมนี้นี่เล่นเป็นเจ้าแม่ได้เลยอะเจ้าแม่อะไรสักอย่างอะเรื่องหน้าต่อจากบอดี้การ์ดเอาเป็นประมาณเจ้าพ่อเจ้าแม่บ้างมะ แล้วน้องออมก็เป็นลูกเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรสักอย่างอะนะดีมะดีมะอันนี้ก็มโนกันไปเรื่อยๆอ่ะมาต่อกันหลังจากที่พี่หลิงส่งลูกอ้อนอันนี้แล้วนะชวนน้องออมมาส่งด้วยก็ยังไปโพสต์ในแพลตฟอร์มเวปัวเนอะของโซเชียลจีนเขาด้วยว่าสุขสันต์วันไหว้พระจันทร์เนี่ยค่ะเป็นรูปนี้เลยนะโพสต์แล้วเป็นยังไงเหรอคะปฏิกิริยาคนจีนดีดากันใหญ่ค่ะนะพอโพสต์ไปก็เนี่ยค่ะก็แต่ละคนก็เข้ามาสุขสันต์วันไหว้พระจันทร์กับพี่หลิงด้วยนะล่าสุดเกิดการขิงกันน้อยๆขิงกันน้อยๆขิงอะไรอีกนะก็มีแฟนคนหนึ่งนะเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะแสดงว่าไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแฟน inter fan แต่ไม่ใช่คนจีนแน่เลยเขาเขียนมาว่าอันนี้เอแปลเลยนะเขาเขียนมาเป็นภาษาอังกฤษแปลเป็นไทยว่าพี่หลิงอ่ะมีเวลาไปอัปเดตเวยปัวบ่อยๆเลยนะแต่กับ X แล้วก็ ไอ จี อ่ะพี่หลิงอ่ะทำแค่ repost เองฉันอิจฉาคนจีนสุดๆแล้วก็ส่งสติกเกอร์ตาหวานมาเลยนะคะประมาณว่าอัปเดตโซเชียลที่อินเตอร์อ่ะน้อยมากไม่ว่าจะเป็น ไอ จี หรือว่า X นะซึ่งเวยปัวเนี่ยคนจีนดูได้อย่างเดียวคนต่างชาติชาติอื่นเข้าไปดูไม่ได้นะส่วนแพลตฟอร์มอื่นไม่ว่าจะเป็น ไอ จี หรือ X คนจีนก็ออกมาดูไม่ได้เออมันจะอย่างเงี้ยมันจะอย่างเงี้ยคนนี้เขาก็เลยน้อยใจนิดๆเพราะว่าพี่หลิงไม่ค่อยอัปเดตทาง ไอ จี กับ X แต่ไปอัปเดตเวปัวก็ถือว่าช่วงนี้ถือว่าเยอะกว่าเพื่อนอ่ะคราวนี้ก็เลยมีคนเข้ามาตอบเป็นภาษาอังกฤษว่าโอ้ยพวกคุณทุกคนอยู่ที่ไหนกันบ้างเนี่ยเหล่าแฟนคลับใช่ไหมก็สงสัยกัน inter fan อีกคนก็เข้ามานะเขาบอกสำหรับคนจีนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันไม่ง่ายเลยที่จะดาวน์โหลด X แล้วก็ Instagram นะแล้วมันก็ยิ่งยากไปอีกที่จะใช้แอปเหล่านี้นะคะถึงแม้ว่าดาวน์โหลดแล้วก็ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะแต่เราก็อ่านภาษาไทยไม่ออกอีกอยู่ดีอะเราก็เลยรู้สึกขอบคุณมากๆไปที่พวกเรา เอฟ ซี แล้วก็ความใจดีที่ให้พี่หลิงอ่ะจะมาเวปัวอยู่บ่อยๆเข้าใจไหมเขาก็คือเขาก็เกรงใจ inter fan ท่านอื่นแต่เขาก็บอกถึงความยากลำบากของชาวจีนไงที่จะเข้ามาจริงๆเขาก็อยากจะมาอยู่แพลตฟอร์มเดียวกันกับพวกเรานี่แหละแต่เนื่องจากรัฐบาลประเทศเขาควบคุมการใช้แพลตฟอร์ม international ใช่ไหมของเขาต้องใช้แบบแอปของเขาโดยตรงเท่านั้นน่ะเขาก็เลยรู้สึกขอบคุณแฟนๆนะที่ให้โอกาสพี่หลิงมาเล่นเวปัวบ่อยๆหน่อยนะคะ อันนี้ inter fan อีกคนเขียนเข้ามาเป็นภาษาอังกฤษว่า เธอ วันนี้มันวันไหว้พระจันทร์นะ มันเป็นเทศกาลใหญ่ของที่เมืองจีนเขาจ้า แล้วก็ส่งสติกเกอร์หัวใจมา คนนี้คนจีนค่ะ คนจีนบอก งั้นเรามาเปลี่ยนเปลี่ยนกันมา เออ ลองให้พี่หลิงมาประเทศจีนดูมั่ง อะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆว่าแลกตัวกันให้พี่หลิงอะไปไปอยู่ที่จีนเลยนะคะ แล้วเขาก็ส่งสติกเกอร์หัวเราะน้ำตาไหลมานะ คราวนี้ inter fan อีกคนค่ะ เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะ เขาบอกว่า อ๋อ เขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษก็จริงแต่เขาอยู่เมืองจีน เขาบอกว่ามันยากสำหรับคนจีนที่จะเจอหลิงหลิงอ่ะ ฉันกลับอิจฉาคนไทยมากกว่าอีกนะ เนี่ยเนื่องจากวันนี้มันเป็นเทศกาลไหว้พระจันทร์ใช่ไหม เทศกาลใหญ่ของในประเทศจีนเขาเลย พวกเราก็เลยกำลังเฉลิมฉลองเทศกาลนี้ด้วยกัน แล้วก็ส่งรูปหัวใจมาด้วย คนนี้เขียนเป็นภาษาจีนมาเลยว่า ฉันต่างหากต้องอิจฉาพวกเธอคนไทย หลิงหลิงอ่ะ อยู่ที่เมืองไทยใช่ป่ะ พวกเราอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะ อยากจะไปเจอหลิงหลิงอ่ะ มันยังยากกว่าพวกเธออีกนะ พวกเธอจะเจอหลิงหลิงที่ไทยอ่ะมันง่ายแบบเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก เออ ประมาณว่า อย่ามาอิจฉาฉันเลย ฉันต่างหากต้องอิจฉาเธอนะคะ คนนี้เขียนเป็นภาษาอังกฤษ แต่คาดว่าเป็นคนจีนแหละ เขาบอกว่า เอาไงล่ะ มันแลกกันมา ให้หลิงหลิงมาที่จีน เราให้หลิงหลิงเล่นไอจีอะไรแทน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เป็นการขิงกันอะนะ เออ อีกคนนึงเขียนเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกัน อ่ะ ก็เหมือนเดิมอะค่ะ ประมาณว่า พวกเราอะเจอหลิงหลิงยากนะ ก็พี่หลิงแบ่งพี่หลิงให้มาโพสในเว็บปัวเราบ้างเหอะนะ เพื่อหายความคิดถึง อืม คนนี้อีกคนเข้ามาอธิบายว่า เฮ้ยเพื่อน มันไม่มีอะไรต้องอิจฉาเลยนะเว้ย หลิงหลิงเคอะบอกตลอดว่าเหล่า เอฟ ซี คนไทยอะเป็นครอบครัวที่ใหญ่ที่สุดของหลิงหลิงเขาเลย แต่วันนี้มันเป็นงานเทศกาลวันไหว้พระจันทร์มันเป็นวันหยุดราชการงานใหญ่นะ เป็นเทศกาลใหญ่ของเขา เขาก็เลยน้องหลิงอ่ะก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าจะต้องมาอวยพรให้เหล่าแฟนๆชาวจีนเขา happy ในเทศกาลวันไหว้พระจันทร์บนเวปัวนะ เราอ่ะมาเฉลิมฉลองเทศกาลไหว้พระจันทร์ด้วยกันดีกว่า แล้วก็ support หลิงหลิงคอง forever นะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความขิงของเหล่า เอฟ ซี ที่น้อยใจพี่หลิงน้อยใจกันไปน้อยใจกันมาเนอะ ประมาณว่า โอ้ คนไทยก็น้อยใจทำไมพี่หลิงไม่ค่อยโพสอะไรโซเชียลเลยใช่ป่ะ แต่ไปเห็นพี่หลิงไปโพสในเวปัว ส่วนคนจีนบอกเธอ เธอไม่ต้องอิจฉาฉัน ฉันตั้งหากที่อิจฉาพวกเธอได้อยู่ประเทศไทยประเทศเดียวกับพี่หลิง ประมาณว่าถ้าไปเจอพี่หลิงก็จะได้แบบสูดอากาศเดียวกันกับพี่หลิงอะบริเวณเดียวกันเข้าใจป่ะ มันเป็นความรักความชอบจริงๆ เพราะฉะนั้นไม่ต้องอิจฉากันนะคะ พี่หลิงรักทุกคนค่ะ ส่วนแม่ปลอมทั้งหลายก็เหมือนกัน ก็รักน้องหลิงน้องออมเท่าๆกันทุกคน ไม่ต้องอิจฉาใคร ไม่มีใครรักใครมากกว่าใครรักเท่าๆกันทุกคนนะ เออ เรียกได้ว่าเป็นความน่ารักเล็กๆน้อยๆที่เอามาฝากในวันไหว้พระจันทร์นี้ละกัน สำหรับใครหลายคนที่สนใจอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องตั๋วงานแฟนมีตที่ฟิลิปปินส์ใช่ไหม อันนี้เอขอขอบพระคุณมากเลย มีข้อมูลอันนึงเขียนเข้ามาว่า งานที่งานแฟนมีตแต่ที่ต่างประเทศอะทุกประเทศเลยไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงมาเก๊าหรือกระทั่งฟิลิปปินส์เนี่ย ก็คือช่องสามไม่ได้เป็นคนไปลงทุนจัดงานความหมายอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แต่ว่าเป็นเอ่อบริษัทของต่างประเทศนั้นๆอะที่เขาเป็นคนมาจ้างช่องสามเพื่อที่จ้างหลิงหลิงกับน้องออมไปเล่นเอง เพราะฉะนั้นจะขายหมดขายไม่หมดให้เอเดาความหมายก็คือถ้าจะขายตั๋วขายหมดไม่หมดมันเป็นเรื่องของทางฝั่งฝั่งประเทศนั้นๆนะคะ คราวนี้น้องหลิงน้องออมก็คือไปตามหน้าที่แหละเขาจ้างมาก็ไป อันนี้ข้อมูลจากที่คอมเมนต์นะที่มีท่านหนึ่งเขียนเข้ามาให้ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คราวนี้ถ้าถามว่าขายหมดไหมเอยังไม่ได้ไปเห็นอัปเดตนะ แต่เมื่อวานเอเห็นละทำไมครั้งนี้เหมือนมันไม่แบบเร็วปุ๊บปั๊บหนึ่งก็คือระบบที่เรารู้กันว่าอาจจะมีระบบเกี่ยวกับการตัดเงินใช่ไหมที่มันค่อนข้างยาก บัตรเครดิตต่างชาติเนี่ยใช้ไม่ได้เลย ซึ่งตรงนี้ก็เป็นหุยสาเหตุหลักนะ ใช่ไหมคราวนี้อีกสาเหตุหนึ่งที่เอไปเห็นคนจีนเขาพูดกันหนาหูเลยนะ ว่าถ้าเขาก็รักหลิงหลิงกับน้องออมนะ แต่เธอต้องคิดถึงชีวิตของตัวเองสำคัญกว่า เออเขาพูดอย่างนี้เลยนะ คิดถึงเรื่องของความปลอดภัยของตัวเองเป็นหลัก เพราะว่าที่เอพูดไปแล้วเกริ่นไปแล้วเขามีปัญหาเรื่องข้อพิพาทน่านน้ำกันหนึ่งสองเขาบอกตอนนี้มีโรคระบาดด้วยเหรอที่ฟิลิปปินส์เขากลัวไม่ว่าจะฝีดาษลิง แต่เอไม่แน่ใจโรคระบาดอีกอันหนึ่งไม่ไม่แน่ใจว่าใช่ไข้เลือดออกหรือเปล่านะ เออ ใครรู้มาบอกหน่อยได้นะสามเหมือนมีคนมาเขียนในคอมเมนต์ว่าฟิลิปปินส์เนี่ยต้องระวังนะ มันไม่ได้ปลอดภัยเหมือนที่ไทยอ่ะ ก็อาจจะเรื่องของความปลอดภัยในทรัพย์สินอะไรด้วย โอ้ก็มีประเด็นแบบปลีกย่อยหลายอย่าง เอจะไม่ได้ว่าเออ่านเป็นของคนไทยหรือคนจีนเอก็ชักจะมึนและอ่านมาเยอะเก็บข้อมูลมาแยะ หลายภาษาจนชักจะมึนแต่มีมีคนเขียนอย่างนี้ในเรื่องของความปลอดภัยในทรัพย์สิน แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะ ที่รวบรวมมานะก็คือ ต้องขอขอบพระคุณจริงๆ ข้อมูลอัปเดตก็คือบอกว่าประเทศฟิลิปปินส์มาเป็นหมู่เกาะแล้วมันเดินทางยาก แล้วมาประกาศขายในเวลากระชั้นชิดมากอย่างเงี้ย หลายๆคน plan กันไม่ถูกเพราะว่ามันต้องจองโรงแรมจองตั๋วจองอะไรเวลาเขาจะบินไปไหนเขาใช้บินกันไงมันไม่ได้เหมือนเมืองไทยที่เป็นแบบแผนที่เราติดกันหมดเลยทุกจังหวัดใช่ไหมอาจจะมีบางจังหวัดเล็กๆที่มันแยกออกเป็นเกาะฟิลิปปินส์นี่เกาะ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 เออก็จริงนะก็จริงนะมันมันค่อนข้างลำบากในการเดินทางเพราะฉะนั้นเขาต้องเตรียมตัวล่วงหน้าเยอะๆแต่นี่แบบเวลากระชั้นชิดก็ เออ ก็เอานะ แต่ว่าใจจริงมันก็อยากให้ขายไม่ว่าจะจัดประเทศไหน โอเค เราอาจจะกำไรขาดทุนเราไม่เกี่ยวเพราะเขาเป็นงานจ้างใช่ไหมแต่มันก็หมายถึงชื่อเสียงและภาพลักษณ์ของน้องด้วยส่วนหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าเราไปสมมติจัดแฟนมีตที่ไหนแล้วตั๋วหมดพรึบหมดพรึบมันก็สร้าง image ที่ดีใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดมันเริ่มแบบว่ามีกระแสว่าแบบเฮ้ยขายไม่หมดภายในวันเหมือนตอนแรกๆ แล้วมันก็เริ่มใช่ไหมคนจีนหลายคนบอกเฮ้ยผู้บริหารช่องสามคิดยังไงไปจัดฟิลิปปินส์น่ะ ฐานแฟนดอมน้องหลิงน้องออมที่ฟิลิปปินส์เยอะหรอ โอ้นะ ก็ก็มีเยอะนะ ก็มีเยอะบางคนไม่ใช่อยู่ฟิลิปปินส์เขาก็จะบินไปใช่ไหมกระทั่งคนไทยบางคนยังจะบินไปดูเลยใช่ไหมคะ แต่ติดปัญหาเรื่องการตัดเงินผ่านบัตรใช่ไหมก็มีไหมก็มีแต่ว่ามันต้องเยอะไงไม่ใช่แค่ส่วนหนึ่งอ่ะมันต้องแบบ inter fan ที่บินไปเยอะๆเหมือนแฟนจีนที่บินมาไทยมันก็เยอะๆใช่ไหมมันต้องเยอะอย่างนั้นอ่ะ แล้ว stadium เขาใหญ่อย่างว่านี้ hall เขาใหญ่ใช่ไหมคนจีนเริ่มสงสัยว่าทำไมช่องสามให้น้องไปแล้วแล้วน้องหลิงน้องออมจะปลอดภัยไหมอ่ะแล้วส่วนมากที่เห็นแก๊งไปคือไปกันแค่หญิงหญิงอ่ะอันตรายนะเขาเตือนกันเขาเตือนผ่านไปถึงคุณดิว น้องหลิงน้องออม ซึ่งเขาเห็นจากงานครั้งก่อนที่ไปที่ฮ่องกงก็คือมีแต่แก๊งผู้หญิงอ่ะใช่ไหมแต่คราวนี้มันไม่เหมือนกันแล้วนะ อันนั้นมันเมืองจีนใช่ป่ะมาเก๊าอะไรพวกนี้ฮ่องกงพวกนี้มันเมืองจีนนะ ความปลอดภัยก็ระดับหนึ่งแล้ว แต่ฟิลิปปินส์เขาบอกจะไปแบบมีแต่ผู้หญิงอย่างเงี้ย อันตรายนะ ระวังนะเว้ย อะไรอย่างเงี้ยเขาเตือนมาด้วยความห่วงใย ก็ก็เป็นบทเรียนละกันว่า ถามว่าไปได้ไหมก็ไปได้แต่ก็ต้อง แต่ตอนนี้ก็ยังป้องกันทันนะเออเรื่องความปลอดภัยเราก็ต้องระวังนะ เราไม่รู้ไงเราไม่คุ้นเคยอ่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ไปลองดูนะ ก็ลองดู เออ แต่คลิปก่อนที่บอกว่า เออ มีความคิดว่าอยากจะให้น้องแบบว่าพวกแฟนมีพวกนี้มันเดินทางเหนื่อยเราต้องเตรียมร้องเตรียมเต้นมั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 นยังไงอ่ะมันมันกินเวลาเยอะ แต่ความ Impact มันจะได้เท่ากับโซเชียลไหมโซเชียลหลายคนเริ่มเห็นด้วยเหมือนกันนะ ที่ว่าเออให้น้องหลิงน้องออมอ่ะมาไลฟ์อะไรใน ที ที ให้มันเยอะหน่อยจะได้ใกล้ชิดกับเหล่า เอฟ ซี ในช่วงที่กำลังไม่ได้มีซีรีส์เรื่องใหม่ใช่ไหมความใกล้ชิด เอฟ ซี อย่ามองข้ามนะ ยิ่งตอนนี้แพลตฟอร์มโซเชียลมาเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลยนะในวงการบันเทิงอ่ะคุณอยู่วงการบันเทิงกระแสคุณตกเมื่อไหร่นั่นหมายถึงเม็ดเงินที่หายไป เพราะฉะนั้นต้อง keep กระแสตลอด เนี่ยเอเริ่มสังเกตเห็นแล้วพอน้องหลิงน้องออมไม่ค่อยไม่ได้ช่วงแค่วันสองวันนี้ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรออกมามากมีแค่รูปงาน fitting ใช่ไหมซึ่งมันก็เป็นรูปที่เราเคยเห็นแล้ว แต่แล้วก็มีรูป kitchen ป้อมซึ่งเขาก็รู้กันว่าก็ถ่ายไว้ล่วงหน้าแล้วอะแต่เขาอยากเดี๋ยวนี้เขาอยากเห็นอะไรที่มัน real อะอัปเดตเลยน่ะณบัดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะไลฟ์ทีทีหรือที่ไหนก็ตามมันเป็นมันเป็นอะไรที่เข้าถึงแฟนๆเหล่า เอฟ ซี ได้ง่ายแล้วก็ยังไงอะ รักษาฐานทัพของตัวเองอะรักษาด้อมของตัวเองให้อยู่หมัดอะโอ้ลองคิดดูนะ ขนาดหายไปวันสองวันอะคนก็เริ่มคิดถึงแล้วใช่ปะถ้าลองหายไปเป็นอาทิตย์ อย่างเงี้ย มันยิ่งแบบไปกันใหญ่นะ ไปกันใหญ่นะ ก็ไม่เป็นไร น้องเขาอาจจะยุ่งเรื่องการซ้อมหรือเปล่าที่มาเก๊าอันนี้ไม่แน่ใจ ก็มันจะมีอีเวนต์อีกทีที่ใหญ่ๆ ก็อีเวนต์ไปงานมาเก๊านี่แหละ เดี๋ยวคงจะมีอะไรให้กระชุ่มกระชวยกันอีก แต่หลังจากมาเก๊าเนี่ยก็ ก็ต้องลองดูเพราะมันก็อีกสักระยะถึงจะไปฟิลิปปินส์ใช่ไหมอยากให้คือใช่ไหมล่ะถามใจตัวเองอะอยากเห็นน้องหลิงน้องออมทุกวันใช่ไหมล่ะ แต่ก็เข้าใจว่าน้องก็เหนื่อยสุขภาพน้องมาสำคัญจริง ๆ มีแฟนคลับท่านหนึ่งบอกเอาที่น้องสบายใจและรักษาสุขภาพเอออันนี้ต้องมาที่หนึ่งก็อยากให้ผู้บริหารช่องสามลองถามน้องว่า อืมน้องดิมีความยินดีไหมที่จะหันมาทางเนี่ยโซเชียลทีทีพวกเนี้ย น้องออมคงยินดีอยู่แล้วแหละเพราะน้องออมเขาชอบอยู่แล้ว แต่พี่หลิงที่เป็น introvert แต่พี่หลิงอ่ะตอนเล่นมักกะลีที่รักอ่ะก็มาไลฟ์บ่อยเหมือนกันนะ อืม ไม่รู้สิ มันเป็นการ keep close กับเหล่าแฟนคลับ FC ง่ายๆอ่ะแล้วน้องหลิงน้องออม ไม่อยากให้กระแสมันค่อยๆเจือจางอ่ะ ไม่ดีนะ มันต้องรักษากระแสให้มันแบบ มีตลอดอ่ะ เออ พูดง่ายๆอ่ะ แค่นี้ละกันคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรมา ร่วมคอยรับชมกันละกัน ใครมีคอมเมนต์อะไร หรือว่ามีข้อมูลอะไรจะมาแชร์มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ